สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเจริญนะครับ คือชีวิตเขานี่ พลิกผันน่าดูเลย
ใช่ค่ะ มีทั้งเรื่องความเป็นความตาย ความดีความชั่ว แล้วก็การค้นหาตัวเอง
ครับและที่สำคัญคือเรื่องนี้มันมีความเชื่อเรื่องกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแบบเข้มข้นมากเลย
ใช่เลยค่ะ ที่เราได้อ่านมานี่ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมนิยายเลยนะคะ เล่าชีวิตเจริญได้โลดโผนมากจริง
มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนั้นถูกทำร้ายเกือบตายใช่ไหมครับ
ๆ ค่ะ แล้วก็มีคนมาช่วยแบบไม่คาดฝัน แล้วก็ต้องเสียเพื่อนรักไปอีก
และยังมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนเส้นทางชีวิต
แล้วสุดท้ายก็กลับไปบ้านไปเจอเรื่องราวในอดีตอีกค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญสำคัญพวกนี้ดู
ค่ะ แล้วก็ดูว่าตัวละครต่างๆ โดยเฉพาะเจริญเนี่ย เขาสะท้อนแง่คิดอะไรให้เราบ้าง
มีประเด็นไหนที่แบบ เอ๊ะ ทำให้เราฉุกคิด หรือเข้าใจเรื่องชีวิต เรื่องกรรมตามแบบฉบับของเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เอาละเริ่มแรกเลย เรื่องเปิดมาก็แรงมาก
แรงจริง ๆ ค่ะ เจริญโดนรุมทำร้าย
ครับเกือบตายเลยนะ อะไรมันถึงเริ่มต้นได้รุนแรงขนาดนั้น แล้วทำไมต้องเป็นพระด้วยล่ะครับ ที่เป็นคนสั่งการเนี่ย
นั่นสิคะ น่าสนใจมาก คือเปิดเรื่องมาก็เจอชายฉกรรจ์เป็น10คนรุมเจริญเลยนะคะ
โอ้10 คน
ค่ะ แล้วที่เจ็บปวดคือคนสั่งการคือหลวงตาที่เจริญจำได้แม่นเลย
แถมยังสั่งให้แทงซ้ำให้ตายอีก
ใช่ค่ะ คือมันสร้างปมขัดแย้งที่รุนแรงมากตั้งแต่แรกเลย เหมือนชี้ให้เห็นด้านมืดที่อาจจะมีอยู่ในสังคม หรืออย่างน้อยก็ในสายตาของเจริญเองนะ
เหมือนเป็นการตอกย้ำปมเก่าๆที่เจริญมีกับพระอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ คือมีนายหมั่นพายเรือผ่านมาพอดี
อ๋อ คนนี้เองที่เข้ามาช่วย
ค่ะ ช่วยไว้ได้ทันตอนกำลังจะโดนแทงพอดีเลย แล้วแกยังกล้าต่อว่าหลวงตาด้วยนะ
โห ใจเด็ดมาก ตัวละครในหมันนี่เขาเป็นตัวแทนของอะไรในเรื่องนี้ครับ ดูตรงข้ามกับลวงตาลิบลับเลย
เขาเป็นเหมือนตัวแทนของความดีที่แท้จริงค่ะ แบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน เป็นหมอจีนจนๆ
ครับ
แต่มีน้ำใจมาก ช่วยเจริญแบบไม่หวังอะไรเลย พาไปรักษาที่บ้านสวน ถึงจะจนแต่ครอบครัวใหญ่อบอุ่นนะคะ ลูกต้อง9คน
9 คน แล้วปรัชญาชีวิตของนายหมันที่ว่าทำความดีเพื่อความดีล่ะครับ ที่บอกว่าได้มาจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งหวง ยิ่งอดเนี่ย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
มันฟังดูดีนะครับ แต่พอลูกๆเขาตั้งคำถามว่าทำไมพ่อดีแล้วยังจนอยู่ล่ะ ตรงนี้เรื่องกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความดีกับโลกความจริงหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่จริงมากเลยค่ะ ลูกสาวคนหนึ่งก็หวังรางวัล อีกคนก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมคนดีมักจน คนชั่วกลับรวยซะงั้น
อืม
มันสะท้อนความสับสนที่คนทั่วไปอาจจะรู้สึกนะคะ แต่แก่นที่นายหมั่นพยายามจะบอกก็คือ คุณค่าความดีมันไม่ได้วัดกันที่เงินทองเสมอไป
เข้าใจครับ และพอเจริญเริ่มฟื้นตัว คราวนี้ความขัดแย้งในใจเขายิ่งชัดเลย
ใช่ค่ะพอเปิดเผยว่าตัวเองเป็นหลานหลวง ทาราบางแวกเท่านั้นแหละ
ความเกลียดพระที่สะสมมามันปะทุเลย
ค่ะ รุนแรงมาก นายหมั่นก็พยายามแนะนำนะ บอกให้แยกแยะระหว่างพระดีกับโจรปล้นศาสนา
แต่สำหรับเจริญตอนนั้นที่เพิ่งเกือบตายเพราะคนที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเนี่ย มันจะแยกแยะง่ายๆได้ยังไงล่ะครับ
ยากมากค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลย คือในหมั่นอาจจะให้หลักการไว้ แต่การจะยอมรับแล้วทำตามได้จริงคงต้องใช้เวลา แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือคำทำนาย
คำทำนาย
ค่ะ ในหมั่นทำนายว่าเจริญจะต้องบวชไม่สึก ซึ่งดันไปตรงกับที่พระมหาแพ้วเคยทำนายไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
หา จะบวชไม่สึกเนี่ยนะ ทั้งๆที่เกลียดพระขนาดนั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขัดแย้งกันสุดๆเลย
โห อันนี้สร้างความตึงเครียดเลยนะ ว่าสุดท้ายแล้วความตั้งใจของเจริญเองกับสิ่งที่เหมือนเป็นชะตาหรือคำทำนายเนี่ย อันไหนมันจะแรงกว่ากัน
นั่นล่ะค่ะ ปมใหญ่ที่เรื่องทิ้งไว้ให้เราตามต่อเลย ระหว่างนั้นก็มีเรื่องแทรกนิดหน่อย
ครับ
เจริญเล่านิทานมักกะลีผลให้เด็กๆฟังนะคะ ที่ยายเคยฟังมาจากหลวงพ่อช้าง
อ้อ มักกะลีผล
นายหมั่นก็เชื่อนะว่าอาจจะมีจริง อ้างอิงเรื่องพระเวสสันดรชาดกไป ก็เป็นการสอดแทรกความเชื่อพื้นบ้านเข้ามาเนาะ
ครับ จากเรื่องน้ำใจเรื่องปรัชญาดีๆ ก็พลิกไปเจอข่าวร้ายกับการสูญเสียอีกแล้ว ทำไมเรื่องมันต้องดราม่าซ้อนดราม่าขนาดนี้ครับ ทั้งเรื่องหลานสาวทั้งเรื่องกรรเชียงเพื่อนรัก
การที่โศกนาฏกรรมมันมาซ้อนๆกัน อาจจะต้องการย้ำธีมเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิตมั้งคะ หรือที่เรียกว่าอนิจจังนะคะ
อย่างเรื่องหลานสาวที่เสียด้วยหิวาดวันเดียวกับที่เจริญหายตัวไปนี่นะ
ใช่ค่ะ เป็นเหตุให้คนเรือไปรับผิดเวลาด้วย ซึ่งนายหมันก็ยังไม่ได้บอกเจริญนะตอนนั้น กลัวอาการจะทรุด
แล้วเรื่องกรรเชียงล่ะครับ อันนี้น่าจะกระทบใจเจริญมาก
มาค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากที่ฝันอยากเป็นนักขี่รถไต่ถังด้วยกัน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น การตายของกรรเชียงนี่มันสะเทือนใจจริงๆนะครับ โดยเฉพาะที่ว่าเจริญเห็นลางร้ายก่อนแล้ว เป็นเงาหัวขาดแต่เตือนไม่ทัน
ใช่ค่ะ มันเหมือนตอกย้ำเรื่องกรรมที่เลี่ยงไม่ได้ หรือโชคชะตาที่กำหนดไว้แล้วเลยเนาะ
ครับ แล้วอุบัติเหตุก็เกิดจากหนุ่มสำนวน นักแสดงอีกคน ลืมปลดเกียร์ว่าง รถเลยพุ่งชนถัง
แล้วก็ตกลงมาทับข้อกรรเชียง ตายคาที่เลยค่ะ มันดูเหมือนอุบัติเหตุจากความประมาทนะ
แต่พอมีเรื่องลางบอกเหตุเข้ามา แถมสมภารวัดสัทธาภิรมย์ก็เห็นเหมือนกันว่ามองไม่เห็นหัวกรรเชียง
ค่ะ แล้วท่านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องกรรมที่ห้ามไม่ได้อีก มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องเอนไปทางนั้นมากๆว่า เป็นกรรมเก่าหรือชะตาที่ถูกขีดไว้แล้ว
แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือปฏิกิริยาของพ่อกรรเชียง นายลานะครับ
อ๋อนายลาน
แทนที่จะเสียใจกลับไปกังวลเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วยังดูจะอิจฉาพ่อเจริญ ทิศผ่องที่มาช่วยงานศพเต็มที่อีก
ใช่ค่ะ ตัวละครในลายนี้สะท้อนด้านมืดของมนุษย์เลยนะคะ ความโลภความริษยา
เรื่องกำลังจะบอกอะไรครับ ใช้ตัวละครนี้สะท้อนเรื่องกรรม หรือวิจารณ์อะไรอยู่หรือเปล่า
ดูเหมือนเรื่องจะเชื่อมโยงนะคะ ว่าความคิดหรือจิตใจที่ไม่ดีของพ่อแม่ อาจจะส่งผลไปถึงชะตาของลูกได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับพ่อเจริญเลย
ทิสพองนี่คือรู้ทันความคิดนายลาน แต่ก็ยังช่วยเต็มที่ แล้วการที่เจริญต้องย้ายไปพญาไทล่ะครับ ไปเรียนดนตรีกับครูสอน เพราะอึดอัดกับคุณเปี่ยม สามีป้าที่ดูอิจฉาเนี่ย
ค่ะ คุณเปี่ยมดูไม่น่าไว้ใจ
อันนี้เป็นการหนีปัญหาหรือว่าเป็นโชคชะตาพาไปสู่อีกทางหนึ่งครับ
อาจจะทั้งสองอย่างนะคะ คือหลวงทาราปู่ของเจริญก็มองกันไกลด้วย อยากปกป้องหลาน แล้วก็อยากรักษาวงปี่พาทย์ไว้ด้วย เพราะไม่ไว้ใจคุณเปี่ยม
ครับ และก็เป็นการเปิดโอกาสให้เจริญเจอเส้นทางใหม่ ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ ชีวิตที่พญาไทกับครูสอนก็ดูเปิดโลกให้เจริญเหมือนกันนะ
ทั้งเรื่องดนตรีที่เขามีพรสวรรค์มาก ๆ ครูสอนก็ชม
ค่ะ แล้วยังมีไหวพริบไปช่วยเพื่อนจีบสาวอีกนะ ใช้ลูกชิ้นติดสินบนหมา
<laughs> จริงเหรอครับ แต่ก็มีประเด็นเรื่องคู่ครองเข้ามาอีกใช่ไหมครับ ที่ภรรยาครูสอนอยากได้เป็นลูกเขย
ใช่ค่ะ คุณโกสุมอยากให้แต่งกับรัตนาลูกสาว แต่ครูสอนก็เตือนว่าให้รอบคอบ อย่าคลุมถุงชน
แล้วเจริญว่าไงครับเรื่องนี้
ปฏิเสธแข็งขันเลยค่ะ บอกว่าไม่อยากมีความรัก ไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากทำให้ผู้หญิงต้องมาทุกข์ โดยเฉพาะเรื่องเจ็บปวดตอนคลอดลูก
เหตุผลเรื่องคลอดลูกนี่มันดูแปลกๆนะครับ มันมีนัยยะอะไร หรือแค่เป็นข้ออ้างไม่อยากผูกมัด
อันนี้น่าคิดนะคะ อาจจะมองได้หลายแบบ อาจจะเป็นความรู้สึกอยากปกป้องมากๆ หรืออาจจะเป็นการแสดงออกว่าอยากควบคุมชีวิตตัวเอง ปฏิเสธทุกทางที่คนอื่นคาดหวัง หรือที่เขามองว่าเป็นความทุกข์
ซึ่งก็รวมถึงการบวชกับการมีครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับความเกลียดพระของเขาด้วย มันอาจจะสะท้อนการปฏิเสธวิถีชีวิตแบบเดิมๆทั้งหมดเลย
แล้วพอครูสอนเสนอให้ไปเป็นตำรวจแทนล่ะครับ เพราะมองว่าดนตรีไทยอาจจะไม่มั่นคง
อันนี้ครูสอนมองในเชิงปฏิบัติเลยค่ะ เป็นห่วงอนาคตศิษย์แต่การตัดสินใจนี้นำไปสู่จุดเปลี่ยนใหญ่อีกครั้ง
คือการไปพบจอมพลแปลกป.พิบูลสงคราม
ใช่ค่ะ วีรบุรุษในดวงใจของเจริญเลย เขาตื่นเต้นมาก
แล้วการที่จอมพลแปลกเน้นเรื่องความยุติธรรม ไม่รับปากว่าจะช่วยให้สอบผ่าน แต่จะให้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง อันนี้ส่งผลต่อมุมมองเจริญยังไงบ้างครับ เทียบกับที่เคยเจอหลวงตามา
น่าจะประทับใจมากเลยค่ะ ความตรงไปตรงมา ความยุติธรรมของท่านจอมพล น่าจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของผู้มีอำนาจที่ต่างจากอดีต อาจจะช่วยฟื้นความเชื่อมั่นในคุณธรรมให้เขาก็ได้นะคะ
ครับ และสุดท้ายเจริญก็สอบเข้าโรงเรียนตำรวจได้ด้วยตัวเองจริงๆ
ใช่ค่ะ จากนักดนตรีกลายเป็นตำรวจ เป็นการเปลี่ยนเส้นทางครั้งใหญ่อีกครั้ง
แต่พอกลับมาเยี่ยมบ้านก็ต้องเจอเรื่องเศร้าอีกจนได้ การจากไปของหลวงทารา ปู่ของเขา
ค่ะ ท่านป่วยด้วยโรคชรา แต่ก็ยังดีใจที่เห็นเจริญเข้าโรงเรียนตำรวจได้ แล้วก็ฝากฝังเรื่องดนตรีต่อ คืนนั้นท่านก็ไปอย่างสงบ
มันยิ่งย้ำเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง แต่ทำไมความเกลียดพระของเจริญถึงยังไม่หายไปเลยเหรอครับ ทั้งที่เห็นความตายเห็นความไม่เที่ยงกับตาตัวเองซ้ำๆแล้ว
การเสียปู่ไปก็ทำให้เจริญคิดเรื่องนี้นะคะ แต่ดูเหมือนปมเรื่องเกลียดแผลนี่มันฝังลึกกว่านั้นมาก อาจจะเพราะแผลในใจมันแรงเกินไป หรือเขายังไม่ได้เผชิญหน้ากับต้นตอจริง ๆ ความรู้สึกนั้นมาเลยยังอยู่
ครับ แล้วพอกลับสิงห์บุรีบ้านเกิดหลังจากนั้น เหมือนเป็นการไปเก็บตกผลกรรมเก่าๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายเรื่องเลย
ทั้งเรื่องเล็กๆ อย่างเผลอพูดพุทธพจน์ผิดกับลุงศิลป์ที่เริ่มหลงลืม หรือการเลี่ยงไม่เจอหน้าป้าเหรียญเพราะกลัวเรื่องยักยอกทองจะแดงขึ้นมา
แต่ที่ชัดๆเลยก็คือเรื่องเจ้าโทน
อ๋อหมาตัวนั้นที่เจริญเคยขว้างหัวมันเมื่อหลายปีก่อน
ค่ะ กลับมากัดเจริญซะงั้น กางเกงขาดเลย
และเจริญมัวแต่เสียดายกางเกงแพงมากกว่าเจ็บตัวซะอีก
ใช่ค่ะ <laughs> มันสะท้อนว่าเขาก็ยังมีความยึดติดในวัตถุอยู่เหมือนกันนะ หรือยังมองไม่เห็นสาระที่แท้จริงของเรื่อง ป้าเลี่ยมก็ชี้เลยว่าเป็นกรรมเก่าที่ทำกับหมาไว้
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้ตัดรำคาญไป
ค่ะ เจริญก็รับเงินมานะ ก็แสดงว่าบทเรียนเรื่องกรรมมันยังตามติดชีวิตเขาอยู่เรื่อย
และจุดที่พีคที่สุดน่าจะเป็นตอนเจอหลานสาวฝาแฝดครั้งแรก ประทุมประเทือง
ๆ ค่ะ อันนี้น่าตกใจแล้วก็สงสารมาก
พบว่าหลานไม่มีดั้งจมูก เพราะพี่สาวคือพี่จำเรียงเคยไปดูถูกเหยียดหยามคนชื่อนายแหลมที่หน้าตาไม่ดี
ใช่ค่ะ พี่จำเรียงสารภาพเองเลยว่าเป็นเพราะกรรมอันนั้น คติเกลียดขี้ ขี้ตามนี่มันชัดเจนมาก
เรื่องนี้สะท้อนกฎแห่งกรรมที่ดูเฉพาะเจาะจง แล้วก็เห็นผลทันตามากเลยนะครับ มันต่างจากความเข้าใจเรื่องกรรมทั่วไปยังไงบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดสุดๆในเรื่องเลย ที่ผลกรรมมันปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมทางกายภาพโดยตรง มันย้ำเลยว่าแค่คำพูด หรือแม้แต่ความคิดดูถูกในใจ ก็ส่งผลกรรมรุนแรงกลับมาสู่ตัวเองหรือครอบครัวได้ เป็นการตีความกฎแห่งกรรมที่เข้มข้นเป็นรูปธรรมมากๆเลยค่ะ
โหการเดินทางของเจริญที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่มันซับซ้อน มีบทเรียนเยอะจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่รอดตายปาฏิหาริย์เจอทั้งคนดีสุดขั้วชั่วสุดขีด
การสูญเสีย การตัดสินใจเรื่องอาชีพ การกลับไปเจอผลของการกระทำในอดีต ทั้งของตัวเองและคนอื่น
ประเด็นหลักที่เด่นชัดที่สุดก็คือเรื่องกรรมนี่แหละครับ ที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ค่ะ กรรมดีของนายหมั่นของทิดพองก็นำผลดีมาให้ กรรมชั่วของหลวงตา ของคุณเปี่ยม ของนายลาน ก็ดูจะส่งผลร้ายตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้เลย
แล้วผลกรรมในเรื่องนี้ก็มาหลายรูปแบบมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องความเป็นความตายอย่างกันเชียง
ลักษณะทางกายภาพที่ผิดปกติของหลานแฝด
หรือแม้แต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าเหมือนการเอาคืน อย่างตอนเต้าโทนกัด
มันทำให้เห็นว่ากรรมในโลกของเรื่องนี้มันทำงานแบบแทบไม่มีข้อยกเว้นเลย และก็ซับซ้อนมาก
ครับ แก่นที่เราพอจะสรุปได้ก็คือ กรรมในเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่นามธรรมเสมอไปนะครับ มันแสดงผลเป็นรูปธรรมได้ ชัดเจน แล้วบางทีก็เชื่อมโยงตรงๆกับแค่ความคิดหรือคำพูดด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การกระทำทางกายอย่างเดียว แล้วยังมีเรื่องชะตาหรือคำทำนายอีก ที่ดูเหมือนจะมีพลังเหนือความตั้งใจของตัวละครอยู่เรื่อย ๆ เลย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ เมื่อมองภาพรวมของกรรมที่ซับซ้อน และดูเหมือนจะหนีไม่พ้นแบบนี้
ค่ะ
คำว่าเขาจะต้องบวชไม่สึก
อืม
ชะตาชีวิตของเจริญนี่ มันถูกกำหนดไว้แล้วจริง ๆ หรือว่า เรื่องยังเปิดช่องให้เขาเลือกทางเดินของตัวเองได้อยู่ แล้วความขัดแย้งรุนแรงทั้งหมดนี้ มันจะคลี่คลายไปทางไหนกันแน่ครับเนี่ย